สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นเกษตรกรไทยใจสู้นะครับเนาะ ใน Khon phonloka ในช่องเกษตรกรไทยใจสู้นะครับพี่น้อง มื้อนี้มานำเสนอนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผักชีฝรั่งหรือผักหอมเปรย์บ้านผมเอิ้นกันเนาะครับเนาะ มันจะงามนะครับพี่น้องสังเกตได้ครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ เห็นบ่ครับ ตอนเช้าๆ ตะวันกำลังขึ้นพ่อพุ่มพูนี่ครับพี่น้อง ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนไข่และฮอร์โมนนมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นจะกินทั้งใบนะครับพี่น้อง สังเกตได้เนาะครับเนาะ เพิ่นจะให้ทั้งใบนะครับพี่น้อง มันสิงามจังซี่นะครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ต้องการเฮ็ดหรืออยากรู้เนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็ให้ข้อมูลเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ชอบแดดพอรำไรนะครับ มุงผ้าสแลนข้างบนเนาะครับพี่น้อง อันนี้ทำขายเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าการเราทำการเกษตรเราก็มุ่งอะไร มุ่งเพื่อให้กำไรนะครับพี่น้องเอ้ย ลดต้นทุน ลดต้นทุนและมีกำไรเยอะๆ นะครับพี่น้องเอ้ย เราถึงทำนะพี่น้องเนาะ ฮอร์โมนไข่ก็ทำไม่ยาก ฮอร์โมนนมสดก็ทำไม่ยาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำไม่ยาก คลิปหลายๆ วิดีโอที่ผมทำมาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งก็คือ เอามาให้เอื้ออำนวยแบบนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ เอื้ออำนวยให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งครับ เห็นสาดไปซี่ยาวๆ ครับ เบิ่งดูครับ บ่ได้แม่นหน่อยได้ครับพี่น้อง ทำการเกษตรนะครับ ทำเยอะได้เยอะเนาะครับเนาะ เราอยากได้เงินหลาย เฮาก็ทำหลายได้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ผ้าสแลนติดหัวผมเลยครับพี่น้อง ผมบ่อยากย่างเข้าไปปานใดดอกครับเนาะ เพราะว่ามันมีความชื้นหลาย สาดไปซี่ยาวๆ พี่น้องก็คงจะรู้เลยนะครับเนาะ และผมก็สิพาไปเบิ่งแปลงนั่นพร้อมเนาะครับพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมทำการเกษตรหรือว่าเกษตรกรนี่ เราต้องเน้นมุ่งเพื่อกำไรเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราทำไปแล้วเราก็ต้อง โอ้ เฮ็ดแบบใดเนาะ มันจั่งสิได้กำไร บ่แม่นว่าเฮาสิมุ่งแต่เอาเคมีอย่างเดียวบ่ได้นะครับ เคมีก็ใส่นะครับเนาะ แต่ว่าเราใส่น้อย เฮาสิบ่ได้ใส่หลายนะครับพี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งนำกันครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างสาดไปข้างนี้เนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นใส่ เห็นบ่ครับ แสงแดดนะครับ แสงแดดพอรำไรนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง มันสิงามนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เปิดตารับอาหารดีๆ ตอนเช้าๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันฮอร์โมนไข่และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและฮอร์โมนนมสดนะ เพิ่นสิกินทั้งใบนะครับพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มีสารพิษเด้ครับพี่น้อง เอาไข่เนาะครับเนาะ กับนมสดเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำง่ายๆ เนาะครับเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำอย่างไรเนาะครับเนาะ ผมจะบอกให้อีกทีหนึ่งอะไรนะครับเนาะ ไข่หนึ่งลูก ผงชูรสช้อนหนึ่ง น้ำปลาช้อนหนึ่ง พูนเนาะครับพี่น้อง เอาน้ำฝนหรือน้ำคลองน้ำบึงเฮานี่ก็น้ำประปาก็ได้ครับ ตากฝน ตากแดดไว้เนาะครับ บ่แม่นตากฝน ตากแดดไว้จัก 3-4 มื้อก็มาเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ บ่ต้องใส่ให้มันเต็มเนาะครับเนาะ ขวดนะ ใส่เหลือไว้เพื่อใส่ไข่เนาะครับเนาะ เหลือไว้ประมาณบางข้อมือหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง ตีๆ ผสมคนเข้ากันแล้วก็ตักใส่เลยครับ ตักใส่แล้วปิดฝาแล้วเขย่าเขย่า เอาไปตากแดดไว้ครับ ตากแดดไว้ เขย่าทุกวันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันก็แดงเองครับ แดงเองก็เป็นปุ๋ยก็มาลดเลยครับพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ สาดไปผู้ครับ บ่แม่นผมเว้าเด้ครับเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปล้วนมีผลงานเนาะครับพี่น้อง เรามีผลงานละเบิ่งเนาะครับพี่น้อง มึงดูนี่ บ่แม่นว่าผมขี้ตั๋วเนาะครับว่า โอ้ย นาย Khon phonloka เกษตรไทยใจสู้นี่ ขี้ตั๋วบ่ เพิ่นว่า บ่แม่นนะครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหลักการก็มีเนาะครับเนาะ เพราะว่าผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งนี่ ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมดิน เตรียมดินกับขุดไถพรวนให้ดีๆ ตากแดดไว้ครับ ก่อนจะลงดินเราต้องคลุมหญ้า หรือคลุมหญ้าก็ต้องใส่เคมีนะครับ เราคลุมไว้เฉยๆ เวลาแล้วเราก็บ่ต้องใส่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก่อนจะลงแปลง หว่านปูนขาวครับ ตากแดดไว้ คันเป็นเบื้องต้นนะครับ ฆ่าเชื้อและบำรุงดินพร้อมไปในโตได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นผมเว้าเอา เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ งามอยู่บ่ครับพี่น้อง บ่แม่นแต่สวนเดียวนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นทำรายได้หลายๆ หมื่นนะครับเอ้ย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบางครั้งเนาะครับ ผักแพงเนาะครับพี่น้องเนาะ ผักแพงก็คือราคาสูง ราคาสูงนี่ถุงหนึ่งจะได้อยู่ 200 กว่า บาดนี้เพิ่นตัดมื้อละ 10 ถุงพุ้นเด้ครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องเอ้ย ทำรายได้แบบยั่งยืนเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เราอยู่บ้านเราทำมาหากินได้เนาะครับเนาะ เราใช้แบบชีวิตพอเพียง เห็นบ่ครับพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบพอเพียงก็คือจังซี่แหละครับ ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่บ้านเฮา เมืองบ้านนอกคอกนาเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องดิ้นรนปานใดเนาะครับเนาะ ก็ดีอยู่นะครับเนาะ ถ้าไปทำงานอยู่ทางไกลก็ดีอยู่ ถ้าชีวิตบั้นปลายแล้วเรากำลังไม่มี เราต้องกลับมาอยู่บ้าน เฮาก็ต้องมีงานที่รับรองเฮาไว้นะครับ รองรับเราไว้ ว่าเราไปทำอะไรได้บ้างเนาะครับเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เรารู้ไว้แล้ว เราก็ต้องปฏิบัติและลงมือทำ ถ้าเราทำสำเร็จแล้วก็ต่อยอดต่อไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ ต่อยอดไปเรื่อยๆ ก็จังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เงินมันบ่ได้อยู่ไกลนะครับ อยู่ข้างๆ บ้านเรา ถ้าเรารู้ เราเรียนรู้ คนเราน่ะ ถ้าอยากทำน่ะ ถ้าเรียนรู้ได้มันก็ดีต่อเราตัวเราเองแม่นบ่ครับพี่น้อง ก่อนสิจบนี่ก็สิสาธิตยาวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เริ่มแต่จุดแรกนี่ครับพี่น้อง ว่าผมเว้าเอาเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เพิ่นทำจริงๆจังๆนะครับเนาะ ตั้งแต่ก่อนผมก็ทำคือกันครับ เดี๋ยวนี้ผมหันมาทำเห็ดเนาะครับเนาะ ผมก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ สวนน่ะก็ได้ยาวไปพุ่นนะครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นผมเว้านะครับเนาะ วิดีโอนี่ก็ส่ำนี้ สุขสมหวังมีแต่ของพี่น้อง ร่ำรวยกันสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ ขอฝากช่องนาย Khon phonloka เกษตรไทยใจสู้นี่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ